สวัสดีค่ะ เห็นไหมได้พักสมใจไหม ครั้งแรกในชีวิตที่ได้นอนโรงพยาบาล จะบอกว่า 2,800สวัสดีค่ะ 3,000แล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีคือว่าพักผ่อนเลยคือแบบหมายถึงยังมันง่วงไหมอะ ไข้สูงมาก ไข้สูงมากเมื่อเช้าคือแบบหนาวแบบ สั่นแห้งค่ะแล้วก็แบบว่า ไอมีเสลด มีน้ำมูกเจ็บคอทุกอย่างครบ สวัสดีพี่นิว 5,200สวัสดีค่ะ แล้วทีนี้นะคะก็เลยแบบว่า ให้จวงลงไปซื้อ ATK ให้จวงลงไปซื้อ ATK ที่นี่ แง่แง่หน่อยๆก็ขึ้น2 ขีด <coughs> ขอบคุณค่ะพี่นิว ขึ้น2 ขีดนะคะก็เลย แน่นอนก็เลยมาตรวจ PCR ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ เพราะว่า มีประกันเนาะมีประกันทำประกันไว้แล้วก็เลย อันนี้ก็จะ ครอบคลุมของโควิดด้วยอะไรอย่างนี้นะแม่เนี่ยก็เลย น้องดีมนะคะเพราะแอนซื้อประกันกับน้องดีมไงน้องดีมคำพุนนะแม่ นั่นแหละก็เลย ได้เห็น ให้น้องดีมจัดการให้ ก็เลย ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะมีแต่ FC บ้าน AB ทั้งหมดเลยขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอโทษด้วยที่หนู ไม่ได้ไปเจอทุกคนแล้วก็ทำงานออกไปทำงานไม่ได้นะคะก็เลยขอ ตอนนี้คือ ให้พี่นุเคลียร์งานอยู่นะคะ ก็น่าจะประมาณวันที่ 10ก็น่าจะ9ก็น่าจะออกไปทำงานได้ปกติ ขอบคุณแม่พลอย Take care ขอบคุณค่ะ แล้วคือวันนี้ก็ไม่ได้ไปรับรถ เพราะว่ารู้สึกว่าที่แรกอาจจะไปรับรถแล้วคือออกมาแล้วแล้วก็ อันนัดกันแล้วกับคุณลุง มาที่เนียน รู้สึกว่าบ่ไหวไหมก็เลยสื่อแนวตรวจมาตรวจก่อน บัดนี้ก็เลยขึ้นก็เลยโทรไปบอกคุณลุงอาจจะหาวันใหม่ที่ไปรับใหม่รับรถวันใหม่กันนะคะ เอาอะไรไหมเดี๋ยวแม่ซื้อไปฝากไม่เอาแม่ เสียงคือแบบ แต่เดี๋ยวขอดูรอดูผลตรวจก่อนนะคะ เป็นยังไงแต่เขาเอ็กซเรย์ไปแล้วแล้วก็เอาเลือดไปแล้ว <coughs> อุ้ยขายประกันอีก ขอบคุณค่ะ ก็จะหาวันไปรับรถใหม่พี่น้องเจ้าว่าได้เลขป้ายแดงแต่ว่าได้เลขของข่อยก็ได้เด้ วันนี้คุณย่าก็ติดท่านอยู่กับอาที่ชัยภูมิ อันนี้คือแอนอาการแอนมาครบเลยอะอาการแบบ ตุบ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 แน่นนะเอิกมึงสิไหม แล้วก็ไข้สูงมาก 39.4 มื้อเช้านี่ แต่ตอนนี้ลดแล้วนะคะก็เริ่มดีขึ้น เดี๋ยว6 โมง หมอก็คงจะเข้าพยาบาลก็คงจะเข้ามาวัด ขอบคุณนะก๊อต งานก็อาจจะเลื่อนไปก่อนนะคะใดๆทั้งสิ้นเลยขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ซี่สันนี่บอลอดเด้อ ได้แม่ แม่ต้องมาหาหนูนะมันมีที่หนูอยู่ห้องตรงวิวนี่เลยนี่ถ้าใครอยากมาหานะ โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะนี่อยู่ตรงโรงจอดรถ เดี๋ยวสิโบกมือให้ <coughs> เหงาแล้วแหละหนึ่ง ไปพักผ่อนบ้างเนาะ นี่ถ้าไปก็ไปไร แต่ช่วงตรวจแล้วนะคะไม่มีอาการช่วงเหมือนจะเป็นแล้วแหละ อาจารย์มันบ่ขึ้นของพระอาจารย์มันบ่ขึ้นของความแบบมันคือเป็นแบบนี้วะ ขอบคุณค่ะ บ่มักอันนี้เลย เจ็บ